เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเกิดเหตุระทึกขึ้นนะครับชาวกัมพูชาจัดแข่งขันฟุตซอลในสนามฟุตบอลหญ้าเทียมที่จังหวัดปทุมธานีแต่ปรากฏว่ากองเชียร์ได้ทะเลาะวิวาทชักปืนออกมาไล่ยิงกันนะครับจนนักฟุตบอลและคนที่เข้ามาดูต้องพากันวิ่งหนีตายครับ เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นในสนามฟุตบอลหญ้าเทียมหลังเทศบาลเมืองลำสามแก้วย่านคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีซึ่งวันนี้มีชาวกัมพูชามาขอเช่าสนามเพื่อจัดแข่งขันฟุตซอลครับโดยระหว่างการแข่งขันทราบว่าบรรดากองเชียร์ของแต่ละฝั่งเกิดมีปากเสียงจนเกิดการทะเลาะวิวาทกันขึ้นก่อนอีกฝ่ายซึ่งทราบว่าเป็นแรงงานชาวกัมพูชาที่ทำงานอยู่ในตลาดสี่มุมเมืองชักอาวุธปืนออกมาไล่ยิงอีกฝั่งหลายนัดจนนักฟุตบอลรวมถึงคนที่เข้ามาดูการแข่งขันเกือบสองร้อยคนพากันวิ่งหนีตายเอาชีวิตรอดครับเบื้องต้นก็ไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับหลังเกิดเหตุทางตำรวจสภ.คูคตและเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุเบื้องต้นพบปลอกกระสุนปืนบริเวณด้านหน้าของสนามสองปลอกและหลังคาสนามเป็นรูจากกระสุนปืนสองจุดส่วนการส่วนชาวกัมพูชาผู้ก่อเหตุได้อาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไปหลังจากนี้ตำรวจก็จะเร่งสอบปากคำผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เพื่อติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ